สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอีกแล้วนะจ๊ะ เฮาสิมาเฮ็ดเมนูหยังน้อหลายอย่าง ก่อนอื่นก็ต้องทอดปลาทูก่อนเลยจ้า ก็คือว่ามื้อนี้สิตำแจ่วปลาทู ตำแจ่วปลาทูแบบแห้งๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าข้อยหยุด ข้อยนอน ข้อยแบบหลับสำบายมาก ข้อยก็เลยแบบลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวตั้งแต่เช้านะจ๊ะ 7 โมงเช้านะจ๊ะ นี่จ้า แล้วก็จะมีทอดปลานะจ๊ะ ทอดปลานำเนาะ แล้วก็จะมีผัดผักบุ้งเด้อพี่น้อง ทุกคนอาจจะคิดว่า เออ มื้อนี้ข้อยคือเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างแท้ คือว่าข้อยพักผ่อนเพียงพอพี่น้อง แล้วข้อยมีเวลาได้ไปร้านไทยไปซื้อกับข้าว ข้อยก็ได้ซื้อมาเฮ็ดกิน เพราะว่าก็เฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งก็หยุดเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด ก็เฮ็ดได้แค่อย่างเดียว บัดนี้ใดๆ ก็หยุดแล้วพี่น้องเอ้ย จัดมันไปโลดจ้า ทอดปลาทู ทอดปลาทับทิมเสร็จแล้ว เฮาก็มาคั่วพริกเด้อพี่น้อง คั่วๆ ไปจ้ะ คั่วๆ ไปโลด อ้าว นี่ล่ะจ้า ก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง คั่วเสร็จแล้วข้อยก็สิเอามาตำนะจ๊ะ ข้อยก็สิใส่อูมามินะจ๊ะ คือขาดบ่ได้ละเกลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยสิตำแจ่วปลาทูแห้งเด้อ ข้อยบ่ใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่แค่เกลือกับชูรสก็พอจ้ะ แล้วก็ปลาทูของเฮาโตหนึ่งที่ทอดลงไปนะจ๊ะ ก็แกะไว้แล้วก็เอามาตำ ตำ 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 ตำนะพี่น้อง กินกับลวกผักแซ่บๆ แล้วก็ทอดปลาแซ่บๆ ผัดผักบุ้งแซ่บๆ นะจ๊ะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า นี่ล่ะจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย อันที่เขี่ยออกนี่มันหยังเด้อพี่น้อง ก้าง เอา บาดนี้ข้อยก็สิมาลวกผักปังเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นข้อยก็สิใส่เกลือลงไปก่อนจ้า นี่แหละจ้า อ้าว น้ำก็เริ่มเดือดบุกๆ แล้วเนาะ ข้อยก็ใส่ผักปังลงไปพี่น้อง บ่ต้องให้มันสุก บ่ต้องให้มันเละหลาย เอาแค่มันยวบๆ ก็พอพี่น้อง แบบว่าทานผักใบเขียวอะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับๆ ก็เสร็จแล้วก็ใส่กระซ้อนๆ ขึ้นมาเด้อพี่น้อง นี่ละจ้า อ้าว บาดนี้เฮาก็มาตำหมากพริกเพื่อที่จะผัดอันผักบุ้งเด้อพี่น้อง อ้าว ใส่พริกมันลงไป เอาเผ็ดๆ เลย ผักบุ้งข้อยก็ฮ้อน ข้อยก็ลิไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ก็ใส่น้ำมันลงไป ผัดพริกลงไปจ้ะ โอ้โห กลิ่นฟุ้งเลย เสียงผัวข้อยจามอยู่ในห้องน้ำครึ้งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย อ้าว เครื่องปรุงก็ปกติล่ะพี่น้อง ก็อย่างที่เห็นก็อูมามิ ชูรส ซอสหอยนะจ๊ะ น้ำตาลนะจ๊ะ ซอสฝาเขียวก็ปกติตามที่เฮาเฮ็ดกันนี่แหละพี่น้อง ง่ายๆ อ้าว ผัดๆ ไปพี่น้อง ผักบุ้งก็เริ่มยุบแล้ว บ่ต้องสุกหลาย ก็ประมาณนี้แหละ พริกก็โอ้โห รสจัดจ้านว่าซั่น เห็นเผ็ดจั่งซี้แต่รสชาติอร่อยเด้อพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ว้าว บาดนี้เฮาก็มานึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง โอ้ย คนอาจสิว่า เออ คือหลายอย่างแท้ มื้อนี้คือเฮ็ดหลายอย่างแท้ นั่นล่ะ ก็ข้อยหยุด ข้อยพักผ่อนหลาย ข้อยมีเวลาไปร้านไทย ข้อยก็เลยเฮ็ดจ้า ข้าวเหนียวข้อยนี่นึ่ง ข้อยก็สิซิดน้ำใส่นิดนึงเด้อพี่น้อง ให้มันแบบว่าสุกๆ คือเฮ็ดข้าวห่อหมู เฮ็ดข้าวเหนียวหมูอะหยังซี้แหม นี่ล่ะ ข้าวเหนียวเฮาก็เสร็จแล้ว บาดนี้นี่ล่ะพี่น้อง กับข้าวของเฮา ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ว่าเข้ามากดถูกใจ กดติดตามข้อยนำเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามข้อยเด้อจ้า อ้าว ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปกินข้าวกันดีกว่า คุณสาข้อยหิวแล้ว บ๊ายบายจ้า